สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้แน่นอนครับ ก็มาพร้อมกับ Takamine ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือ Takamine รุ่น PT 100M SP นะครับเป็นรุ่น custom ของซึ่งรุ่น TP 100M เนี่ย เป็นรุ่นที่หายากพอสมควรนะครับเพราะว่าผลิตมาน้อยแล้วก็เป็น custom shop ของ Takamine เลยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาสภาพก็ถือว่าสวยงามนะครับ เดี๋ยวให้ดูจากกล้องนี้แล้วกันนะครับ ให้ดู body นะฮะ body นี่ฮะดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฝ้านิดๆนะฮะเป็นฝ้าถ้ามองตรงๆ ก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะนี่ฮะ มีฝ้านิดหน่อยนะครับ อันนี้ตัว body นะครับ นะฮะ ด้านข้าง นะฮะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบนะฮะตัวนี้ ด้านหลังก็จะมี ฝ้าบางๆบางๆนะฮะไม่ได้ถึงน่าเกลียดนะฮะ แล้วก็มีรอยขนแมวตามปกตินะฮะ ภาคไฟฟ้านี่ฮะภาคไฟฟ้า คอด้านหลังก็จะมีฝ้าตรงนี้นะฮะ เป็นคราบฝ้านิดหน่อยนะครับไม่ได้เยอะนะฮะไม่ได้เยอะ นะฮะ นะนี่คือลูกคอนะฮะ หัวไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบิ่นนะฮะ ทีนี้เรามาพูดถึง ตัวนี้เดี๋ยวผมจะพูดถึงลูกบิด ก็คือว่าเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยน ลูกบิดเป็น ลูกบิดของโกโตะนะครับ ซึ่งเขาเปลี่ยนเป็นสีทองนะฮะ เขาคงชอบแบบอยากจะได้เป็นฮาร์ดแวร์สีทองเขาก็เลยเปลี่ยนลูกบิดเป็นสีทองนะครับ แต่ว่า ลูกบิดเดิมนี่ฮะลูกบิดเดิมของ Takamine ของตัวนี้เขาก็เอาให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ อยู่ในกล่อง นะฮะนี่ฮะอุ้ย นี่ครับ อยู่ในกล่องเหมือนเดิม ครบทั้ง 6 ตัวนะฮะแถมยังมีสกรูมาด้วยนะฮะก็คือเอาง่ายๆว่าลูกบิดของเดิมนี่ไม่ได้เสียหายอะไรเลย แล้วก็สภาพสวยงามนะครับ ตัวนี้ ขายไปพร้อมกับลูกบิดนี้ให้ไปด้วยนะครับ แล้วก็มี hard case ด้านหลังนี่นะฮะ มี hard case ให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าท่านซื้อไปแล้วไม่ชอบฮาร์ดแวร์ไม่ชอบลูกบิดตัวนี้ ตัวที่เขาใส่มาก็สามารถเปลี่ยนกลับได้นะครับทำเองไม่ได้ไปให้ช่างที่ร้านทำให้นะครับ ผมว่า คุ้มนะ ได้ลูกบิดไป 2 ชุดนะครับ ทีนี้มาพูดถึง action นะครับ พูดถึง action นี้ ผมเชื่อว่าเจ้าของเดิมนี่เขาเป็นช่าง เขาถึงเปลี่ยนลูกบิดได้ แล้วก็ คอนี่ผมบอกได้เลยว่า แทบจะตรงเลยแหละแล้วก็ action ต่ำมาก action นี่คือจับสบายมาก ผมไม่เคยจับกีตาร์โปร่งที่มี action ต่ำในขนาดนี้ ของผมเองเนี่ยผมพยายามทำแต่ผมก็ทำได้ไม่ต่ำขนาดนี้ ตัวนี้คือจับสบาย ไม่ว่าจะเล่นคอร์ดในคอร์ดนอก นะฮะไม่มีติด fret แล้วก็ action โอ้ เหมาะกับสาวๆบอกตรงว่ากีตาร์ตัวนี้เหมาะกับผู้หญิงมาก หรือผู้ชายตัวเล็กๆอย่างผมนะฮะเหมาะมาก คร่าวๆ body เนี้ย ในนี้เขาเขียนในเท่าที่ผมดูในเว็บไซต์เขาบอกว่าเป็นไม้มะฮอกกานี เป็นไม้มะฮอกกานีทั้งตัวนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง แล้วก็ fingerboard ที่เป็น rosewood นะฮะ ส่วนภาคไฟฟ้าก็จะเป็นของ Takamine เลยนะครับ ทีนี้ เวลาผมยก เนี้ย จะได้ยินเสียงแก๊กๆเหมือนกับผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีน็อตหรืออะไรมันหลุดอยู่ข้างในนี้ ข้างในตัว ภาคไฟฟ้าเนี่ย มันไม่ได้มีผลต่อเสียงเลยนะครับ ไม่ได้มีผลต่อภาคไฟฟ้าที่จะทำงาน เดี๋ยวเรามาชมรีวิวกันอีกทีนึงมาฟังเสียงกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงสดๆก่อน เสียงเปล่าๆของกีตาร์ตัวนี้ยังไม่ได้ต่อภาคไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวจะให้ฟังจากไมค์ตัวนี้ เดี๋ยวผมขอปรับไมค์ลงนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะลองตีคอร์ดให้ชมนะ เดี๋ยวทีนี้เรามาฟัง ภาคไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวผมจะปิดไมค์ตัวนี้เพราะว่าไม่ให้เสียงมันเข้ารับจากไมค์นะครับ เดี๋ยว ขอต่อครับ ทีนี้เรามาฟังภาคไฟฟ้าดูนะครับ ผมจะ เนี่ยก็คือเสียงของกีตาร์ตัวนี้ทั้งภาคปกติและภาคไฟฟ้านะครับภาคไฟฟ้านี่ preamp ทำงานปกตินะครับ ทุ้มกลางแหลม แล้วก็ปรับย่านความถี่ทำงานหมดนะไม่มีปัญหา นะครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะได้กีตาร์ตัวนี้ไว้ครอบครองก็ติดต่อมาได้ทางเพจที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับ Facebook ด้านล่างนี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะครับ แล้วก็ ต่อไปจะมีกีตาร์ตัวไหนมาฝากกันนะฮะก็ฝากติดตามด้วยก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ